ยืนใจลอยคอยรับลมไม่อาจจะคง ตาหลับ
ออกทั้งคืน
จนดาว เลื่อน เดือนดับ มายืน นับดวงดาว
ต่อไปสีอะไร
ข้าเป็นห่วงน้องสีเมืองเหลือเกิน
เจ้าบิดนอนลา
ป่านนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
หรือไรบนฟ้า จึงมา
ไอ้เต่า
เรียกดี
พระเจ้าค่ะ
ยามนี้เป็นยามวิกาล
เจ้าอยู่พรหมินไหนเลยมาสิ้น
เป็นเวลาที่ข้าชเวลองพักผ่อน เคยสั่งแล้วใช่ไหม
เปรียบเทียบพรมแด
ห้ามมาอีตอนไหน
น ติดกัน
ส่งเสียงรบกวน นี่มันเสียงใครกันวะ
เสียงลิเกในคณะเรานี่แหละพระเจ้าค่ะ
หมายถึงในเรื่อง
ในเรื่องก็มองไม่รู้เจ้าค่ะ
กล้าบังอาจขัดคำสั่งข้าชเวลองอย่างนั้นเหรอ
บังอาจ
กันได้ว่าเป็นบ้านงาน
เอ๊ะใครมาลง ส่งเสียง มันเป็น สำเนียงมนุษย์ จะบ้า บอขอพิสูจน์เสียงยังไม่หยุด ยั่วยาว เรื่องทน ไม่ไหว หัวใจมันวิว เริ่มโกนกิ้ว เกี่ยวกาดเสียงในสวน มันกวนประสาทหัวใจ แทบขาด กระเสา นี่ เสียงเพลงใคร ที่ไหนมันลองไปเสียงจนก้องหูเรา
ต้องรีบไปดูนะ
ไปดูให้เห็นกับตาว่าใครกันเป็นคนฆ่าใครคำสั่งข้าช่วย
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอร์ฟังแทนที่สเตอร์ก็พอใจ ขอเหลือเกินไปค่ะ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไปฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนา
รับด้วยครับซ้ายมือครับ
ว่าเราบ้านฉันเขากระไร หน้าตาไม่
รับรางวัลซ้ายมือด้วยครับ
ถึงมีมันก็ไม่สนเปลือแต่เพลงสากลพูดไปต่อไปพวกฉันมันบ้า ลูกทุ่งไทย
สองคนนี้เหรอ ที่เป็นคนกล้าขัดคำสั่งให้เธอไปลอง นี่นางเป็นใครกัน มาอยู่ณสถานที่นี้ได้ยังไงกัน บางอาจซะยิ่งนะ
เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ
เราบอกให้เธอหยุด จะหยุดหรือไม่หยุดไม่หยุดใช่ไหมถ้าไม่หยุดเธอตัด
ตัดหัวเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
ใครอีกแล้วไหมคะ
มีแต่คนจะจ้องจะฆ่าพระองค์ท่าน ไม่น่าอยู่เลยเมืองเนี้ย
ผมเหงือดาบค้างจับอังคิด พระเพ่งพิษ พบพัก สอนรักพุ่งเลียบเสียบสลัก ผมโดนสอนรักเข้าแล้ว ข้า ไม่ลง หลงรัก สุดจะหัก ถอยห่าง เอาช้างเอาคุด มาฉุดมาขวาง
ชี้ไข่ อย่ามาว่าคนของเรานะ
ผมก็ รักนางแน่แนว พายุตัณหาสาหัส อารมณ์สวัสด
จะทำอะไรเนี่ย
ชายแวว อยู่นี่นะเจ้าว่า
ไม่หลบไม่หลบ ไม่หลบใช่ไหมมึง เฮ้ย เนี่ย
คู่นี้ก็ยังตามงอนง้อกันอยู่นะครับ
เจ้ารอพี่ก่อนเสียแล้ว
อยู่ดีนะเธอจะหนีไปไหน
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ฉันบอกให้เธอหยุด โอ้ย ดีเล่นจุดสำคัญเลยเนี่ยจะหนีไปไหนหยุดที่นี่นะ
เมาเมา เมาเหล้าเหรอไอ้เต่า
เปล่า
เมากัญชาเหรอ
เปล่า
มึงเมาอะไรเนี่ย
เมาจิ๋มมันนี่แหละ
โอ้โหไปหาน้ำร้อนกินซะ
พา
ชะ
โอ้เย้
จะหนีไปไหน
ไอ้ไว้ โอ้ ไอ้ไว้
เรียบร้อยตอนนี้กูโซฟีเรียบร้อยแล้ว
เซลฟี่
เออแล้วภาษานี้ถ้ากูเบิกค่าตัวไม่ได้กูจะเอาไปลงยูสลีน
ยูทูบ
อืมพูดไม่ถูกเลยสักเที่ยวเลยไงเนี่ย
พูดให้ถูกสิ
พี่แก
ฮะ
มานี่มานี่เลย
อะไร
ตามตัวตั้งนานพอจับได้ปุ๊บเห็นไหมล่ะฟัดเต็มที่เลย
ไหวเหมือนกันนะเราเนี่ย
โอ้เมื่อกี้ตบเอาตบเอาทีนี้เป็นไงอยู่เฉยๆเลยเราสบายเลย
ทำอะไรเนี่ย
นี่ไงโซฟี่
ทะลึ่งแล้วเจ็บ
โอ้
ไปดูหน้าใกล้ๆหน่อย
หมดเลยหน้าจอค้าง
ว่าจะสวยจะหนีเราอีกหรือเปล่า มุมทำแบบนี้แล้วพี่จะท้องไหมเนี่ย
นี่อีดอก เป็นผู้ชายอ่ะ ตอแหลจริงนะมึงเนี่ย
ทองไม่ได้ไม่มีลูกมดมดลูก
หมดลูก
ตกลงใครจะมีผัวก่อนวะเนี่ยคุณเนี่ย
เป็นผู้ชายทั้งคู่
นี่อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย รู้ตัวหรือเปล่าทำอะไรไปไม่อายคนเขาเลยไง
ก็หม่อมมาวิ่งตามสีเมืองมากำลังงอนง้อกันอยู่พระองค์ท่านเห็นหรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นที่วิ่งหนีพระองค์มาเนี่ยเขาอุทีละวัน
คนนั้นน่ะเหรอธีรวรรณ
พระเจ้าค่ะที่สำคัญมีเรื่องจะบอก
มีเรื่องอะไร
สารที่สองกรอบกลับมาเนี่ยไม่ใช่ฝีมือของเขาเป็นฝีมือของมังสุราเดชะพระเจ้าค่ะ
คุณพระช่วย
ยังมีคุณพระมาอีกเลย
ขอบใจมากที่อุตส่าห์บอกเราให้เราได้รับรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง
จุก
ว่าแผนการทั้งหมดไม่ใช่ของธีรวรรณแต่เป็นฝีมือของมังสุระเดชะ ไปง้อสีเมืองเดี๋ยวเราจะไปหาธีรวรรณเอง โชคดี
ไปแล้วจ้ะค่ะ